สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ก็ปรปักษ์จำนนนะคะกำลังจะจบลงแล้วค่ะ เพราะว่าก็มีการปล่อย Fast Track ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แหม จบเร็วจังเลยเนาะเรื่องนี้ชอบนะคะ ก็สนุกดีแล้วก็คือไม่ได้ติดใจไม่ได้คิดอะไรเลยทั้งที่มันก็ไม่ได้มีรายละเอียดที่เข้มข้นเหมือนในบทในนวนิยายต้นฉบับนะคะ เพราะฉะนั้นก็เก็บนวนิยายต้นฉบับเนี่ยไว้เป็นความประทับใจสุดขีดนะคะ ส่วนสำหรับเวอร์ชันละครก็เป็นเวอร์ชันแบบซาบซึ้งเวอร์ชันแบบดีๆ ที่มีให้ดูผ่านทางหน้าจอนะคะ รับได้รับได้ไม่มีคำตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นเลยสำหรับละครเรื่องนี้ แต่ว่าในส่วนของพระเอกนางเอกเท่านั้นนะคะ แต่ส่วนที่จะต้องพูดถึงแล้วก็ไม่ชอบเลยเนี่ยจริงๆแอดหวานมี 2 ส่วน แต่ว่าเอาไว้ก่อนนะ เพราะว่าในคอนเทนต์นี้เราจะพูดถึงฉากที่เสี่ยวเฉียวของพวกเราท้องนะคะ ในเวอร์ชันละครนั้นทำเวยเซาเนี่ยให้มีลักษณะที่เป็นผู้ที่มีความแสดงออกเยอะไงดังนั้นการแสดงออกของเขาเป็นบทที่ถูกเขียนเพิ่มเติมขึ้นมาในละครนะคะ ทีนี้พอตอนเสี่ยวเฉียวของพวกเราท้องพระเอกของพวกเรา ชาวเน็ตจีนเรียกว่ากลายเป็นคนโง่ไปเลยว่าที่คุณพ่อแบบโง่ๆนะคะ แต่ว่าสำหรับแอดวานขอใช้คำว่ากลายเป็นว่าที่คุณพ่อแบบสุดป่วน แล้วก็มีความน่ารักนะคะ สร้างความรอยยิ้มยิ้มให้พวกเราได้นั่นเองค่ะ เสี่ยวเฉียวแล้วก็พระเอกนะคะกับเว่ยเซานั้นก็เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มทองสาวหยกนะคะ คู่แบบตุดาหงันมากๆเลยคู่นี้ แล้วก็ฉากที่พวกเขาอุ่นเตียงกันเนาะโอ้แต่แล้วมีฉากอุ้มอ่ะเพื่อนๆคืออาจจะด้วยไซส์ของ นางเอกของพวกเราตัวเล็กกระจึ๋งหนึ่งนะ แล้วก็หนิงเกอของพวกเราก็ตัวสูงยาวสุดๆเลยก็เลยมีฉากอุ้มให้พวกเราดูด้วยนะคะตายตายเป็นดารา เป็นดารานี่ต้องขนาดนี้กันเลยนะคะ ทีนี้สำหรับนางเอกของพวกเรานะคะ ก็รับบทโดยน้องซ่งจูเอ๋อนั้นก็สวยแบบหลุดออกมาจากนวนิยายต้นฉบับแบบในภาพวาดอะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนพระเอกนั้นโดยปกติแล้วจะต้องนิสัยแบบโอ้โหค่ะโหดๆหน่อยเผด็จการอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็มีความหลงเมียหัวปักหัวปั๊มมากๆเลย <laughs> ก็เป็นว่าในละครเราก็ได้เห็นในฉากที่แบบเขาก็ไม่ชอบให้ผู้ชายคนไหนแบบมาใกล้ชิด แล้วก็เห็นนางเอกเนี่ยไปสนใจหรือว่าเอาใจใส่ใครมากกว่าตัวเองนะคะ ก็ได้อยู่ได้อยู่นะคะ เขาเป็นผู้ชายที่หล่อเหลานะคะ แล้วก็นางเอกก็เป็นผู้หญิงงามนั่นเองค่ะ ก็ทำให้มีหลายๆ คนอิจฉาเนาะอย่างยายฮาวาเตียนที่กลางหน้าผากนะคะ ซูเออหวงนั่นก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ต่อมาเมื่อข่าวการตั้งครรภ์นะคะของเสี่ยวเฉียวของพวกเราถูกเปิดเผยออกมาในละครค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะไม่เฉพาะในละครที่แบบแบบในบ้านตระกูลเว่ยจะดีใจเท่านั้น เหล่าบรรดาแฟนๆผู้ชมอย่างพวกเราเนาะโดยเฉพาะชาวเน็ตจีนนะคะ ก็ส่งคำอวยพรประหนึ่งว่า ประหนึ่งว่าคือเป็นเรื่องจริงอะไรแบบนี้คือทั้งๆที่มันเป็นละครเพื่อนๆดูสิคนลุ้นแล้วก็คนอินขนาดนี้กันเลยนะคะก็เรียกหลานหลานหลานกันใหญ่เลยค่ะแล้วก็ลุ้นกันว่าลูกอ่ะจะออกมาเป็นพันธุ์อะไรนะคะเพราะว่าทางด้านของเวยเซาในบทที่คุณหลิวอี้หนิงแสดงเนี่ยคือเขาสูงมากนะคะทางด้านของชาวเน็ตจีนก็แซวว่าลูกออกมาต้องเป็นพันยีราฟแน่เลยยีราฟยีราฟนะคะขอให้ออกเป็นลูกชายก่อนโอ้แต่ละบนเน็ตก็สนุกสนานมากเลยนะคะที่ชาวเน็ตจีนเขากล้าที่จะแซวอะไรประมาณนี้ก็เพราะว่าคุณหลิวอี้หนิงอะค่ะเขาไลฟ์บ่อยไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาที่ไลฟ์เนี่ยเขาก็สามารถจะมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็พูดกับแบบศิลปินที่เขาชื่นชอบได้เขาก็เลยรู้สึกว่าการแซวแบบนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลานหลานออกมาเป็นยีราฟใช่ไหมคือมันก็เกิดความตลกนะคะสนุกสนานบนแพลตฟอร์มเหวยป๋ออ่ะเพื่อนๆเข้าไปบ้างนะ <laughs> เข้าไปบนเหวยป๋อนะคะแอดหวานว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าเพื่อนๆสนใจอะไรเพื่อนๆก็แต่ว่าต้องใช้ภาษาจีนนะก็ใช้ภาษาจีนแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะมันก็จะออกมาค่ะทีนี้เนี่ยมันก็มีแบบคอมเมนต์มากมายเลยนะคะประมาณว่าเนี่ยฉันได้ยินว่าเสี่ยวเฉียวท้องนะเนี่ยให้แบบคนผู้ชายก็จะเม้นประมาณว่าให้ฉันเป็นพ่อไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะรออยู่นะหลานออกเมื่อไหร่ประมาณนี้ก็น่ารักไปหมดเลยนะคะ <laughs> เอาละค่ะทีนี้ในละครเนี่ยก็ เหล่าบรรดาชาวเน็ตก็บอกว่าทำไมบทเวยซาวหลังจากที่ได้รู้ว่านางเอกนั้นท้องอ่ะทำไมถึงทำตัวโง่ๆอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งไอ้คำถามเนี้ยมันก็ยาวไปถึงในตอนไลฟ์สดของคุณหลิวอี้หนิงด้วยเช่นเดียวกันก็มีการถามว่าเป็นไงนะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ของเสี่ยวเฉียวเนี่ยเวยซาวทำไมดูสับสนอะไรนะตั้งครรภ์เหรอทำไมข้าไม่รู้อะไรประมาณนี้มันมีบทพูดประมาณนี้นะคะซึ่งทางด้านของพิธีกรในไลฟ์ก็เกือบจะขำเขาแล้วก็ถามว่าแล้วคุณวางแผนว่าจะเป็นพ่อยังไงนะคะทางด้านของหลิวอี้หนิงที่รับบทเวยซาวก็ตอบอย่างจริงจังว่าก็ผมก็วางแผนจะเรียนรู้วิธีเปลี่ยนผ้าอ้อมก่อนครับเนี่ยผมได้ยินมาว่ามันเป็นงานด้านเทคนิค <laughs> ต้องอาศัยเทคนิคนะคะซึ่งคำตอบนี้ก็ทำให้แบบผู้ชมที่เขาดูไลฟ์เนาะก็หัวเราะกันใหญ่เลยนะคะส่งสติกเกอร์ส่งอะไรกันเต็มเลยแล้วก็พิมพ์แสดงความคิดเห็นเต็มหน้าจอเลยประมาณว่านี่คุณเว่ยคุณเว่ยก็คือเว่ยเสานะคะคุณจะเปลี่ยนอาชีพนะเป็นแบบบล็อกเกอร์คุณพ่อไหมอะไรประมาณนี้อย่างไรก็ตามนะคะอย่ามองเว่ยเสาที่แกล้งโง่ต่อหน้ากล้องค่ะเพื่อนๆในความเป็นจริงนะคะเขาทำการบ้านมาเยอะมากอย่างลับๆเลยว่าในตอนที่แบบเมียคลอดลูกแล้วเนี่ยการต้อนรับทารกที่จะมาถึงต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเวยเซาก็จะเป็นคุณพ่อที่ไปเชิญหมอมาเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็มีคนมาติวให้เขาในเรื่องของการเลี้ยงลูกที่ตระกูลเว่ยด้วยซ้ำไปค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเขารักลูกนะเพื่อนๆมันจะต้องเป็นคอนเซปต์เดียวกันจากในนวนิยายต้นฉบับคือเขาทำเพราะเขารักเมียมากเขาไม่ต้องการที่จะให้เสี่ยวเฉียวนั้นนะคะต้องแบบ งานทำงานหนักมากเกินไปอดหลับอดนอนอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องเตรียมคนนะคะไว้ให้พร้อมแม่นมอะไรก็ว่าไปแล้วก็เตรียมหมอมาไว้เพียบๆอะไรประมาณนี้นะคะดังนั้นเขาก็เลยเหมือนกับ แค่แกล้งๆจงใจทำเป็นแบบ คนแบบโง่ๆนิดนึงนะคะเขาๆนิดนึงแต่ว่าการทำอย่างนี้ของเขาก็คือทำให้เสี่ยวเฉียวนั้นได้พักผ่อนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็ความน่ารักนะคะของเว่ยเซาในบทละครมันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะก็คือดูเหมือนเขาจะมีความตื่นเต้นความสับสนเนาะในตอนที่แบบลูกรู้ว่าลูกมาแล้วอยู่ในครรภ์ของเสี่ยวเฉียวเมียรักของเขาแล้วก็ในตอนที่คลอดลูกออกมานะคะซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยในตอนที่แบบลูกออกมาหรือว่าดูแลเสี่ยวเฉียวมันก็เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจนะคะแล้วก็สัมผัส กับความสัมพันธ์อันแสนหวานระหว่างสองสามีภรรยาแบบ ที่ไม่ได้เป็นจริงอะแบบในเนี้ยในละครเนี่ยแหละนะคะ <laughs> เอาละค่ะในตอนไลฟ์นะคะคำถามก็ส่งมามากมายแล้วก็มีการถามด้วยว่าเนี่ยต้องแบบคลอดธรรมชาติหรือว่าต้องผ่าออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ชาวเน็ตก็ส่งพลังบวกมาให้พ่อเวยเซากันใหญ่เลยนะคะให้สู้ๆนั่นเองและจากนั้นก็มีเรื่องราวของการโชว์เนาะภาพครอบครัวนะคะ3คนกับเด็กด้วยก็มีความน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วชาวเน็ตก็แบบเหมือนเล่นกันไม่เลิกอะค่ะชาวเน็ตบนเวยป๋อก็ไปคอมเมนต์กันใหญ่เลยนะว่าขออวยพรให้เสี่ยวเฉียวแล้วก็เวยเซาเนี่ยโชคดีนะขอให้หลานๆของพวกฉันน่ะลูกน้อยของพวกคุณเนี่ยเกิดมาแล้วแข็งแรงแล้วก็ได้กลายเป็นดาราตัวน้อยในวงการบันเทิงต่อไปเหมือนพ่อกับแม่เขานะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนเวยเซาเองนะคะก็พวกฉันก็คือพวกชาวเน็ตน่ะเขาก็บอกว่าก็หวังว่าเนี่ยจะออกจากโหมดสุดป่วนแล้วก็น่ารักได้โดยเร็วแล้วก็กลายมาเป็นคุณพ่อที่ยอดเยี่ยมนะอะไรเงี้ยนะคะคือเพื่อนๆเข้าใจบรรยากาศของคนที่อินไหมคนที่อินแล้วก็นักแสดงเขาก็เล่นด้วยอ่ะก็คือคุณหลิวอี้หนิงเขาเป็นคนไลฟ์เก่งเขาเป็นคนชอบพูดชอบจาอะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็กลายเป็นคุณพ่อนอกละครอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็คือพูดคุยกับเหล่าบรรดาชาวเน็ตได้อย่างสนุกสนานมากๆเลยนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบบรรยากาศแบบนี้เช่นเดียวกันก็เป็นนักแสดงคนเดียวนี่แหละเพื่อนๆที่แบบออกมามากขนาดนี้ในช่วงของไลฟ์นะคะคนอื่นเขาแบบค่อนข้างคือตอนนี้น้องเจ้าลู่ซือไม่มีละครไงเพื่อนๆเจ้าลู่ซือเป็นอีกคนหนึ่งที่ชอบไลฟ์นะคะไลฟ์สดแล้วก็สนุกมากดังนั้นแล้วพอเจ้าลู่ซือเงียบไปนะคะฝ่ายหญิงก็เหลือคุณหลิวอี้หนิงเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆก็คือยังคงผงาดอยู่ในวงการไลฟ์นะคะ <laughs> เอาละค่ะก็ถ้าวันไหนอารมณ์มีความรู้สึกตึงเครียดเพื่อนๆเข้าไปดูวิดีโอเก่าๆนะคะที่เป็นวิดีโอไลฟ์ของคุณหลิวอี้หนิงแล้วเพื่อนๆจะคลายเครียดค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคุณหลิวอี้หนิงบ่อยหน่อยนะเพราะว่าเรื่องปรปักษ์จำนนเป็นเรื่องที่เขาไม่ตุยเพื่อนๆเดี๋ยวเรื่องอื่นๆน่ะก็คือ ก็ตุยอีกแล้วอย่างเรื่อง3สงครามสหายเนี่ยบทตี้หลินก็ตุยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะไปพูดจาสนุกสนานอะไรกับบทที่เขาจะต้องเล่นแล้วเขาตายไปนะคะ ดังนั้นช่วงนี้แอดวานก็ขออนุญาตทำเกี่ยวกับคุณหลิวอี้หนิงมากนิดนึงนะคะ ก็ดีใจกับเขาด้วยที่ไม่ต้องเป็นลูกค้า VIP นะคะ VVIP ของเสี่ยวจ้านนะคะจังไห่ผู้สร้างสุสานใช่ไหมคะ <laughs> ออกมาจากการเป็นลูกค้า VIP ก่อนเรื่องนี้ไม่ต้องใช้นะคะ ปรปักษ์จำนนค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ